แล้วคือพลัดพรากกับพี่ไปรษณีย์ด้วยคืออะไรก่อน เนี่ยปะ
แล้วพี่ไปรษณีย์ไปไหนอ่ะ
แล้วมันจะมาเป็นซอยนี้ได้ยังไงวะพี่
ทะลุไง น้องเขาไปห้องน้ำ
โอ้ยแล้วก็ลืมขอเบอร์
ล่าสุดพี่ไปรษณีย์ก็ไม่รอแล้วอ่ะ
ไปไหนเราก็ไม่รู้ พลัดพรากจากคนนำทางแล้วหนึ่ง ไปซ้ายก่อนไหม
57 57ใหม่ ไปแล้วมั้ง
โบราณว่าขวาร้ายซ้ายดี ลบหลู่ไม่ได้นะครับ แม้เราจะงงกับที่ตั้งของบ้านเป้าหมาย แถมพลัดพรากกับคนนำทาง แต่ในที่สุดโชคชะตาก็พาเรามาเจอบ้านเลขที่ใกล้เคียงกับบ้านเป้าหมาย และได้คุยกับคุณป้าท่านนี้ครับ
ชื่ออะไรอ่ะพี่
แม่เมา
แม่เมา
คนชื่อเมา
พี่เมา
แม่เมารัชนี
อันนี้37ก็มีแต่บ้านเนี้ยชื่อพี่เมาแต่เขาไม่อยู่เขาไปทำงาน
เมานามสกุลอะไรดาวเรืองปะ
อ๋อ
ไม่รู้เขานามสกุลอะไรแต่พี่ทำงานแม่บ้านอ่ะพี่
หรอ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำความสะอาดอ่ะ
คิดว่า
ใช่ใช่ใช่คิดว่าน่าจะใช่นะ
เขาใช่คนนี้ไหม
อ่ะใช่ใช่อยู่บ้านนี้
ถูกต้องโอเค
ถูกต้อง
หากว่าจะหาเจอ
ใช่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 เขาอยู่บ้านนี้
แม่
นี่เขาไปทำงาน แต่แฟนเขาอยู่หน้าเขตเฮียตีอยู่หน้าวินนั่นแหละ
เขาอยู่กับใครบ้างอ่ะ วิน
มีอยู่สองสามคน
วินตรงไหนอะครับ
วินหน้าเขต
ตรงข้ามกับเขตเลย
สิ่งที่น่ากังวลนาทีนี้คือเราไม่มีช่องทางติดต่อกับคนชื่อเมาส์โดยตรง ทางเดียวคือต้องประสานผ่านสามีของเธอเท่านั้น
แฟนเขาขับ
หากป้าเมาคนนี้คือคนที่เราตามหาจริงๆ
หน้าเขตแต่ตอนเนี้ย
แล้วเป็นสามีปัจจุบันของเธอที่ต้องรู้เรื่องนี้ก่อน อาจเกิดเรื่องไม่คาดคิดก็เป็นได้นะครับ
ครับ <laughs> ใช่ไหมขอบคุณครับ
ตามหาคนเลย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับล ง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า